ครับแซ่บๆสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้คือเก่าครับ วันนี้บ่าวโจ้ได้เมนู หลายอย่างเลยครับ เป็นเนี่ย ทอดหมู
แดดเดียว
หมูแดดเดียวติ
อืม
นี่หยัง
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับอันนี้
ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำกุ้งสดครับ แต่ก็เป็นได้ข้าวปุ้นเป็นข้าวปุ้นแห้งนะครับข้าวปุ้นแห้งมาลวกเอา
น้องนุชเอามาให้
อืม ลองเอามาให้ครับ ไอ้หมู่เฮ็ดงานนำเมียครับเพิ่นเอามาฝาก แล้วก็ได้บักเขือครับบักเขือบักเขือในในบัวพันธุ์จังบ่ครับหน่วยบักใหญ่เลย เขือใหญ่ ลองกินเบิ่งกันเป็นจั่งใด ปาดมาแล้วครับปาดมาครึ่งหนึ่งแล้วปาดก็หลายอย่างคือเก่าแล้วครับ มาหาแนวแซ่บๆมาซุมกันครับ กินข้าวยามแลง หาแนวแซ่บครับผม มาบ่ต้องพิธีรีตองอิหยังมากมายครับ
ใส่ข้าวถุง
ข้าวถุงสะดวกแบบนี้ครับ
ทำโอทำโอ
มาเด็ก ได้กินได้ข้าวถุงนี่ครับ แซ่บๆเหมือนกันครับผม หาแนวมาซุมกันเด้อ ไม่มีช้อนสดป่ะเอาช้อนมาป่ะ
บ่ ใส่มือ ใส่หมูกินน้ำกับปาก
อืม อืม
ลองดูบ่เคยกิน
อืม
แล้วว่าบักเขือเผามันคือบักพร้าวบ่ แล้วว่า
คืออยู่
เขือเผา มันใหญ่ กุ้งสด
สดเด้งๆครับ
เป็นไง
มาครับแซ่บๆกัน อืม
หมูบ่มีแดด
แซ่บๆเหมือนกันครับ
หมูบ่มีแดด
ฮะ
หมูบ่มีแดด เผ็ดบ่ตำบักหุ่งอะ
ก็ได้อยู่
กินบ่ได้เดะปาก ปากแตก
เผ็ดอยู่
มันแม่นรอยตบปากเราบ่
เผ็ดบ่หลายดอก
ฮะ
อืม
มันแม่นรอยตบปากบ่
อืม บอกด้วยได้ตัวเบิดอะ ลาบเป็ดครับพี่น้อง ลาบเป็ด เหนียวดีครับ
นี่เขาเรียกขนมจีนฉุกเฉิน
อืม
อืม
อืม อยากรู้อ่ะ
อยากรู้แต่เจ็บปาก
แซ่บก็ยิ้มจะกล่องอ่ะ ยิ้มจะท่านผู้ชมได้ไหม
กินบ่ได้
หืม
กินบ่ได้บ่ได้ตื่น
<laughs> เหนียวดีแท้ โอ้ย พอมันเบิดนี่ซะบ่ เหนียวดีเลย
กินยากเลย
อืม เหนียวดีมันหูได้หูเบิด ตุดจวดตุด มาครับแซ่บๆ ครับ
มันพอดีใส่ตากันบ่ ขอสดได้บ่มันคุยบ่ได้ อืมเผ็ด
ชอบเพี้ยว
เผ็ดบักพริก มันจะกุ้งสดเด้
เผ็ดแล้ว แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง
ใบนี้ใบผักขอกอ่ะ
ใบกวก แนวกินนี่ก็ได้ ตามปากทางครับ สมบูรณ์ไหมครับพอดีครับ หอมใบมะกรูด อืมกล้าแขว ขอแคบเบิด แซ่บ เอาไหมกุ้ง
นะ
ฮะ
บ่
ห่วยคือบ่กิน บ่กินก็เสร็จแล้วครับกินแล้วครับ อืม เอา สมมาพระคุณครับพี่น้อง อิ่มแล้ว เกือบเบิดครับ ลาบเป็ดก็เหลือน้อยนึง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมบ่าวโจ้ด้วยครับเด้อ กะติดตามบ่าวโจ้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทุกช่องให้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้กะ บ่าวโจ้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ บ่าวโจ้สวัสดีครับ
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ดอีก ก็บ่ค่อยเผ็ด
เผ็ดบักพริก
ตำบักหุ่งก็บ่ค่อยเผ็ดเดะล่ะ บ่กินเบิด
แต่คนแข้วบ่ดีกับคนแข้วดีเนาะ
บ่กินเบิด
บ่เผ็ด